ถ้าเกิดพี่เชื่อมจิตได้พี่ว่าสุดท้ายนะครับ อีกนานไหมกว่าเรื่องนี้มันจะจบครับพี่
อีก ถ้าเรื่องของข้อเท็จจริงเนี่ยแล้วก็เรื่องของการตีความในแง่ของกฎหมายเนี่ยมันจบแล้ว
ครับ
ตั้งแต่สำนักพุทธออกมาเนี่ยมันจบแล้วแต่เรื่องกระบวนการต่อสู้เนี่ยมันยังอีกหลายปีครับเพราะว่าเขาฟ้องเราเราฟ้องเขาคือมันเลยครับตอนนี้ผมจินตนาการอย่างเดียวเลยเนี่ยผมเหมือนกำลังสู้กับ อะไรอะฟิเซอร์
ฟิเซอร์
เซลล์อะไรก็ไม่รู้อะที่มันเป็นแบบ ที่มันเป็นมาจากจักรวาลเนี่ยน่ะที่มาจากจักรวาลอื่นแล้วก็แบบจ้องทำลายโลกเราอะแล้วเราก็แบบว่า เราก็ชอบเรื่องนี้ด้วยจริงๆผมเคยบอกเขานะว่าเชื่อมจิตเนี่ยไม่เจ๋งเท่ากับอีกสองท่า
ครับพี่
อีกสองท่าเนี่ยผมชอบมากกว่า
ท่าไหนท่าไหนท่าไหน
ท่าหนึ่งก็คือท่าหนึ่งฟิวชั่นครับ
นี่ฟิวชั่นนี่ท่านี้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 
ถ้าฟิวชั่นเนี่ย ฟิวชั่นใช่อย่างนี้ท่านี้นะครับ
ท่านี้ท่านี้
ท่านี้เลยฟิวชั่นเนี่ย แต่ต้องมีท่าเต้นก่อนนะถ้าฟิวชั่นกันได้เนี่ยผมว่าเจ๋งกว่าเพราะเป็นการรวมพลัง
นี่ไงพี่แล้วก็หมุน
ของใครมาตึ๊ดๆแล้วก็กระเด้งกระเด้งมาแล้วฟิวชั่นใช่ครับ กับอันที่สองที่เป็นไฮไลท์ที่สุดเลยคือบอลเกงกิ
โอ้บอลเกนกิก็คือนี่ไงนี่
อ๋อ
ทันไหมบอลเกงกิชูมือขึ้นแล้วขอพลัง
ไงนี่ไง ชูมือขึ้นไง นี่ไงพี่
ขอพลังจากชาวโลกขอพลังแล้วตอนสุดท้ายจำได้ไหมครับที่ปราบจอมมารบูอ่ะแล้วงอกุลอ่ะประกาศขอพลังจากชาวโลกแต่ไม่มีใครเชื่อกลัวว่าจะถูกหลอกนะฮะก็ขอพลังสุดท้ายซาตานมิสเตอร์ซาตานมาบอกว่าเฮ้ยพี่มิสเตอร์ซาตานเองช่วยชูมือหน่อยส่งพลังมาหน่อยแล้วก็ส่งพลังมาบางครั้งนะครับโลกเราเนี่ยมันก็ต้องมีอะไรประหลาดๆนะครับ
ครับ
ประหลาดๆแบบนี้นะครับให้เราได้สงสัยเพราะในที่สุดแล้วเนี่ยแก๊งนี้เนี่ยอาจจะมาช่วยกู้โลกด้วยการทำตัวเป็นจอมมารบูนะฮะเพื่อให้ดึงพลังของมนุษย์โลกในการมากอบกู้โลก อีกครั้งหนึ่งงงไหมครับคือถ้าไม่มีจอมมารบูก็จะไม่มีฮีโร่ไม่มีฮีโร่ก็คือเอาง่ายๆการกอบกู้ถ้าไม่มีเรื่องนี้เนี่ยคนส่วนใหญ่ก็จะไม่สนใจเรื่องพระพุทธศาสนา
ครับพี่
ถูกไหมครับ
ได้ครับพี่
เพราะฉะนั้นผมก็มองในมุมกลับกันว่าเราก็มองในแง่ดีนะครับว่าให้ทุกอย่างเนี่ยมันดำเนินต่อไปแต่ว่าให้กระบวนการทางกฎหมายให้อะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันช่วยให้ความเป็นธรรมกับแต่ละฝ่ายให้ดีนะครับเพื่อเราจะได้แก้ปัญหานี้อย่างจริงจังนะครับให้เป็นระบบเพราะไม่งั้นเนี่ยปัญหานี้มันก็จะไม่ถูกแก้แล้วก็คนที่ยังหลอกลวงประชาชนก็จะหลอกต่อไปครับ
ครับ ได้ครับพี่ครับ
ครับ เอาวันนี้ต้องขอบคุณนะครับคุณอี้แทนคุณมากๆเลยนะครับ
เอาเดี๋ยวกลับมาสรุปสุดท้ายก่อนขอสองประเด็น
ได้
ยังไงยังไงพี่ยังไง
สุดท้ายสั้นๆ
มา
คือเดี๋ยวผู้ชมจะบอกให้ไม่ได้สาระเลยคือหนึ่งเนี่ย ตอนนี้ขั้นตอนต่างๆในการต่อสู้เนี่ยเข้าสู่กระบวนการศาลและกระบวนการยุติธรรมเราก็ว่ากันไปซึ่งดีนะฮะอันที่สองเนี่ย พี่น้องประชาชนสื่อมวลชนอย่าไปกลัวตราบใดที่เรายังทำหน้าที่อย่างถูกต้องอย่างสุจริตเนี่ยกฎหมายคุ้มครองเรา นะครับให้เราสามารถอยู่รอดปลอดภัยจากการถูกฟ้องร้องถูกดำเนินคดีได้ไม่ว่าจะข้อหาไหนก็แล้วแต่ครับ
ได้ครับพี่อี้ขอบคุณนะครับพี่อี้ครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดี
ครับสวัสดี
สนุก
ครับขอบคุณ
ครับ
มากนะครับสนุกมาก
มากครับพี่เพชรจ้าสวัสดีครับพี่อดีครับ
ครับ
ทัวร์มาลง ทัวร์
มาลง